สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทยสะเทือนอ่าวไทย ดิโก้ หลุยส์ ซันโตจ่อคัมแบ็กไทยลีกเลกสอง กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยพอสมควร หลังจากที่ดิโก้ หลุยส์ ซันโตกองหน้าตัวเก่งของยะโฮร์ ดารุลตะซิมจ่อคัมแบ็กไทยลีกอีกครั้ง หลังจากที่ดิโก้เจ้าตัวตกไปเป็นตัวสำรองของดาวยิงรุ่นน้องอย่างแบ็กซันดาซินวา ฤดูกาลนี้ดิโก้ลงเล่นกับยะโฮไปทั้งหมด สิบสี่ นัด ยิงไปเจ็ดประตู โดยมีรายงานว่า พี ที ประจวบ เอฟ ซี หวังดึงอดีตดาวยิงของบุรีรัมย์มาแก้สถานการณ์ของทีม หลังจากทีมต้องหล่นไปอยู่ในโซนท้ายตารางไทยลีก ถึงแม้ดิโก้ หลุยส์ ซันโตจะมีอายุ สามสิบหก ปีแล้ว แต่เจ้าตัวยังมีความกระหายในการล่าตาข่าย เพื่อที่จะเข้ามาสร้างตำนานบทใหม่บนเวทีไทยลีกอีกครั้ง โดยไทยลีกเลกสองเราจะได้เห็นดิโก้ หลุยส์ ซันโตโผล่ที่สามอ่าวสเตเดียมแน่นอน เอกนิษฐ์ปัญญาดาวยิงทีมชาติไทยของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ลุยสโมสรชิงแชมป์โลกสองสมัยติดต่อกันฟีฟ่าประกาศรูปแบบการแข่งขันใหม่ในฟุตบอลรายการคลับเวิลด์คัพหรือสโมสรชิงแชมป์โลก เอกนิษฐ์ปัญญาดาวยิงทีมชาติไทยเตรียมลุยเวทีโลกสองสมัยติดต่อกัน โดยทางฟีฟ่าเตรียมประกาศรูปแบบการแข่งขันใหม่ โดยจะจัดขึ้นทุกๆสี่ปี โดยเพิ่มทีมเข้าร่วมเป็น สามสิบสอง ทีม ซึ่งจากเดิมการแข่งขันฟุตบอลรายการชิงแชมป์สโมสรโลกจะจัดขึ้นทุกปี โดยจะเอาแชมป์ของแต่ละทวีปบวกเจ้าภาพรวมเป็นเจ็ดทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยรูปแบบใหม่จะเริ่มทำการแข่งขันกันในปี สองพันยี่สิบห้า โดยชาติแรกที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพคือสหรัฐอเมริกา โดยจะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยโควต้าทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ทวีปยุโรปได้โควต้า สิบสอง ทีม อเมริกาใต้ หก ทีม เอเชีย สี่ ทีม แอฟริกา สี่ ทีม โซนคอนคาเคฟ สี่ ทีม โอเชียเนีย หนึ่ง ทีม และบวกเจ้าภาพ หนึ่ง ทีม ทวีปยุโรปจะเอาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจำนวน สี่ ทีม ในช่วง สี่ ฤดูกาลหลังสุด เชลซีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เรอัลมาดริดแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แมนซิตี้แชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งอยู่ระหว่างการแข่งขัน บวก แปด ทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุดของทวีปยุโรปรวมเป็น สิบสอง ทีม ส่วนทวีปอเมริกาใต้จะได้สิทธิ์โควต้า หก ทีม จะเอาแชมป์โคปาลิเบร์ตาโดเรสตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงฤดูกาลปัจจุบัน บวกอีก สอง ทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุด รวมเป็น หก ทีม ส่วนทวีปเอเชียจะได้โควต้า สี่ ทีม จะเอาแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงฤดูกาลปัจจุบัน และอีกหนึ่งทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุด รวมเป็น สี่ ทีม ซึ่งทางอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดของเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้ต้นสังกัดของเอกนิษฐ์ปัญญาได้สิทธิ์สองสมัยติดต่อกัน ทวีปแอฟริกาได้สิทธิ์โควต้าสี่ทีมจะเอาแชมป์ ซี เอฟ เอ แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึงฤดูกาลปัจจุบันและอีกหนึ่งทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุด ส่วนโซนคอนคาเคฟก็ได้สิทธิ์สี่ทีมเช่นกันจะเอาแชมป์คอนคาเคฟแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึงฤดูกาลปัจจุบันและอีกหนึ่งทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุด และโซนโอเชียเนียหนึ่งทีมบวกเจ้าภาพอีกหนึ่งทีมรวมเป็น สามสิบสอง ทีมพอดี สำหรับอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดของเอกนิษฐ์ปัญญาต้องไปชิงที่สามกับอัลอาลีหลังจากเมื่อคืนแพ้กับแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามเรามาคอยลุ้นกันว่าเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้รับโอกาสจากมาเซลสกอซ่าโชว์ฝีเท้าบนเวทีโลกหรือไม่ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ